สวัสดีครับ ผมปอน Farming Thailand วันนี้จะมาแชร์เทคนิควิธีการง่ายๆนะครับที่ทุกบ้านมีประโยชน์นะครับในคลิปนี้จะช่วยในเรื่องของแคลเซียมนะครับปรับสภาพดินให้ดีขึ้น รวมไปถึงถ้านำไปทำให้ถูกวิธีจะไล่แมลงได้ด้วยนะครับปรับค่า pH ภายในดินได้ด้วย ปรับสมดุลนะครับ รวมไปถึงนะครับถ้าใครนำไปใส่แล้วต้นไม้จะแข็งแรงเจริญเติบโตดียิ่งขึ้น สูตรนี้นะครับเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมนะฮะรวมไปถึงไม่เสียค่าใช้จ่าย ไม่เสียเงินในกระเป๋าแน่นอนครับ ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมวิธีการนะครับในคลิปนี้กันครับ เปลือกไข่นะครับที่มีภายในครัวเรือนของทุกบ้านอยู่แล้วนะครับ ไม่ต้องทิ้งนะครับ รวบรวมให้ได้ 10 ฟอง และหลังจากนั้นนะครับนำมาใส่นะครับภาชนะแบบนี้นะครับ10 ฟองแล้วขยำให้แตกขยำให้แตกแล้วนะครับ เติมน้ำลงไปประมาณ 2 ลิตรนะครับ ทีนี้เรายังไม่ใช้นะครับ เราต้องแช่อย่างน้อยนะครับ 1 คืนขึ้นไปนะครับ จะช่วยนะครับให้แคลเซียมนะครับที่มันอยู่ในไข่เนี่ย ทำให้เราไปให้ต้นไม้นะครับ มันจะช่วยในเรื่องของการเจริญเติบโตของพืชนะครับ หลังจากนะครับที่เราแช่ได้ครบ 24 ชั่วโมงนะครับ เราก็นำมาเทนะครับ เพื่อจะผสมน้ำอีกทีนึงนะครับ ตรงนี้นะครับ1บัวรดน้ำผมจะใส่ไปประมาณ 1 ลิตรนะครับ แล้วก็เหลืออีก 1 ลิตรไว้ นะครับ ใช้ได้ 2 บัวรดน้ำวิธีการใช้นะฮะให้เรารดรอบๆโคนต้นนะครับ โดนใบได้เล็กน้อย แต่ไม่เน้นให้โดนใบนะครับ แล้วมันจะทำไปใช้ได้ทางใบเนี่ยจะนิยมให้ใช้นะครับ พวกน้ำหมักที่หมักมีอายุนะครับ เพราะว่าอะไร การที่เราให้เนี่ยไปทางใบเนี่ยให้ตอนเช้าหรือตอนเย็นนะครับ ถ้ามันจะดึงไปใช้ได้เนี่ยมันต้องเป็นนะครับ อย่างเช่นปุ๋ยเกล็ดเนี่ยที่เขาทำเป็นปุ๋ยวิทยาศาสตร์เนี่ยเขาเรียกว่า มันจะนำไปใช้ได้ แต่ถ้าเป็นปุ๋ยเม็ดเป็นละลายน้ำไม่ให้ทางใบมันไม่ได้นะครับ มันต้องเหมาะ แต่ถ้า เป็นสายอินทรีย์แบบผมเนาะออร์แกนิกแบบผมเนี่ยตัวที่เราเห็นแล้วได้ผลนะครับ ก็คือการใช้น้ำหมักปลาทะเลนะครับ หรือน้ำหมักปลานะครับ หรือน้ำหมักที่มันมีการหมักแล้ว อย่างเช่นฮอร์โมนนมสดหรือฮอร์โมนไข่เนี่ยผสมน้ำมันก็จะได้เห็นผลดีกว่า แบบนี้ก็เลยนิยมนะครับ ให้ลดตามโคนต้นนะครับ จะดีที่สุดนะครับ แต่โดนใบได้นะ แต่อย่าไปโดนแบบเยอะนะครับ มันจะทำให้ใบเสื่อม แต่ว่าด้วยปริมาณเท่านี้นะครับ แล้วเราไปเจือจางกับน้ำเนี่ย มันจะไม่มีอันตรายกับใบพืชนะครับ แต่ว่าการที่ไปให้ทางใบเนี่ย มันก็อาจจะไม่เกิดประโยชน์นะครับ เหมือนกับสิ่งที่เราหมักนะครับ เหมือนน้ำหมักปลาทะเล เหมือนฮอร์โมนไข่นะฮะ ที่มันจะช่วยนะครับในเรื่องของ พ่นไปแล้วนะครับ มันจะนำไปใช้ได้นะครับ สูตรนี้เพื่อนๆนะครับ ให้ทุกๆ 7-10 วันครั้งได้เลยนะครับ มันจะเพิ่มแคลเซียมภายในดินนะครับ แคลเซียมเนี่ยมันจะช่วยในเรื่องของผนังเซลล์นะครับ โครงสร้างของเซลล์ทำให้เขาแข็งแรงและเจริญเติบโตได้ดีนะครับ และยังช่วยปรับค่า pH ของดินนะครับ เพราะเปลือกไข่เนี่ยมีคุณสมบัติเป็นด่างเล็กน้อยเนาะ การที่เราใช้น้ำแช่เปลือกไข่นะครับ มันจะช่วยปรับสมดุลค่า pH ของดินได้นะครับ ใครที่ใส่พวกปุ๋ยคอกเยอะๆนะครับ รวมไปถึงบางคนเนี่ยที่เขาใช้ปุ๋ยเคมีเนี่ยดินก็จะเริ่มเป็นกรดนะฮะ ตัวนี้ก็จะช่วยในเรื่องของการปรับค่า pH นะครับ สมดุลได้ดีมากๆครับ และเจ้าแคลเซียมนะครับยังช่วยป้องกันโรคพืชได้นะครับ ป้องกันไม่ให้เกิดโรคใบที่เรียกว่า ปลายใบเน่านะครับ รวมไปถึงพวกผลเนี่ยมันจะโตได้ดีสมบูรณ์นะครับ มันส่งผลทุกอย่างเลยเพราะแคลเซียมนะครับมีส่วนประกอบสำคัญในการเจริญเติบโตของพืช ไม่ว่าจะเป็นรากลำต้นใบ ดอกผลนะครับ มันเกี่ยวหมดเลยนะครับ ส่วนเปลือกไข่นะฮะที่เราใช้แล้วนะครับ ก็สามารถนำมาผสมคลุกเคล้ากับดินนะครับ เพื่อเป็นการปลูกพืชนะครับ มันก็จะช่วยในเรื่องของปรับสภาพนะครับ pH สมดุลของค่า pH ได้ดีขึ้น รวมไปถึงนะครับ มันก็จะช่วยเพิ่มแคลเซียมนะครับในดินให้สูงมากเลยนะครับ ตัวนี้ก็ยังหลงเหลือนะ ถึงเราจะแช่น้ำออกไปแล้วนะครับ ก็จะประมาณนี้ครับ และเปลือกไข่ที่ยังแช่น้ำถ้ายังไม่หมดอีกนะครับ เราสามารถทำอีกหนึ่งวิธีได้เลยนะครับ นั่นก็คือ เอาน้ำใส่ไปกับเขานะครับ แล้วก็ถือว่าเป็นการลดนะครับ แล้วก็ให้เปลือกไข่เนี่ยอยู่ในบริเวณนะครับ รอบโคนต้นนะครับของพืชได้เลยนะครับ ถ้าเรานำไปบดดีๆนะครับ ละเอียดละเอียดเนี่ย มันจะช่วยในเรื่องของการไล่แมลงนะครับ พวกหอยทากพวกอะไรอย่างเงี้ยได้หมดเลยนะครับ ถ้าเป็นบดแบบนี้นะครับ หอยทากเวลาที่เดินมาอย่างเงี้ยมันก็จะระคายผิวมันก็จะไม่มานะครับ ให้เราโรยรอบๆเลยนะครับ ถ้าตำหรือบดให้ละเอียดเล็กกว่านี้ยิ่งจะดีมากกว่านี้นะครับ เห็นไหมครับว่าในวิธีการนี้นะครับ 1 เราไม่ต้องเสียเงินสักบาท 2 เราจะลดขยะภายในครัวเรือนนะครับ แล้วก็ดีกับสิ่งแวดล้อมนะครับ รวมไปถึงเวลาที่เราใช้แล้วนะครับ แคลเซียมมันเป็นส่วนประกอบสำคัญนะครับ ในการเจริญเติบโตของรากของลำต้นของใบของดอก รวมไปถึงทรงผลนะครับ มันจะดี เพราะว่าแคลเซียมนะครับมันเป็นธาตุอาหารที่สำคัญ และมันจะไม่ใช่แคลเซียมอย่างเดียว มันก็จะมีตัวอื่นรองมาด้วย แต่ว่าตัวหลักคือแคลเซียมที่เราได้ พี่น้องลองไปทำวิธีการนี้ดูนะครับ ยังไงถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์ให้คนอื่นได้ทำตามนะครับ ยังไงก็อย่าลืมกดติดตามไว้ด้วย เดี๋ยวหาสาระดีๆมาให้นะครับสำหรับคนที่อยากปลูกเกษตรไว้กินนะครับ จะเยอะจะน้อยนะครับ มันก็ลดต้นทุนเนี่ย ผมก็จะนำสื่อนี้ให้ทุกคนได้เห็นเป็นประจำ สวัสดีครับ สำหรับเพื่อนๆที่สนใจทำน้ำหมักชีวภาพ น้ำหมักปลาทะเล ง่ายกว่าที่คิดครับ เพียงแค่ฉีกซองใส่ถังทำตามสูตรได้เลย ไม่ต้องปวดหัวในการหาวัตถุดิบอีกต่อไป สนใจสั่งซื้อได้ที่ @Fishhead99 ครับ